หลายคนบอกว่าพี่แม็กโชคดีพี่แม็กขาย10 ล้านพี่ฝันโชคดีจังเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ยโอ้โหเรื่องนั้นก็เก็บได้อันนู้นก็ขายได้ที่เขาโชคดีเพราะว่าเขาบอกว่าความโชคดีมันเกิดจากความพร้อมบวกโอกาสนะคะความโชคดีบวกคือความพร้อมบวกโอกาสพี่มดอยากให้ดูนะคะตรงนี้ความพร้อมบวกโอกาสคือความโชคดี ดังนั้นเราไม่ได้นั่งรอความโชคดีเราไม่ได้นั่งรอโอกาสนะคะระหว่างที่เรายังไม่มีโอกาสนะคะเราก็เตรียมตัวให้พร้อมพอเราได้โอกาสนะคะความพร้อมบวกโอกาสเท่ากับความโชคดี หรือพูดอีกทีหนึ่งความโชคดีของเราได้จากมนุษย์ พี่มดขออนุญาตเล่าย้อนนิดนึง พี่มดอยู่สำโรงเนาะพี่น้องเราชาวสำโรงก็อยู่สบายสบายรักกันมีตั้งแต่อายุเยอะอายุน้อยพี่มดมาตอนที่มาเมื่อปี 40 ตอนนั้นพี่มดอายุก็ยังไม่เยอะอะเนาะก็กำลังคึกเป็นวิศวกรมาแล้วเอ๊ะทำไมพวกเขากลับบ้านเร็วเฮ้ยยังไงแล้วสมัยก่อนเราต้องฟังวิชาการไลกาพี่มดฟังทุกครั้งเพราะหัวหน้าพี่มดพี่บุ้งเนี่ยนะคะเป็นกรรมการพี่มดจองเทปวิทยากรขับรถไปหาลูกค้าเสียบเทปฟังวิชาการ พี่มดนะรู้จักวิทยากรทั้งประเทศจำประวัติเขาได้ดีกว่าเขาอะแล้วมันเกิดกำลังใจระหว่างอยู่ในรถ เรื่องนี้สอนอะไรคะวันหนึ่งสโมสรไลกาต้องหากรรมการที่อยู่สำโรง ว่าใครจะเหมาะสม สุดท้ายพี่มดถูกคัดเลือกไปทำงานสโมสรไลกาที่เป็นสโมสรใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนั้น แล้วเป็นฝ่ายวิชาการทำเนิ่นนานมา 13-14 ปีจนมาเป็นรองประธานฝ่ายวิชาการ เป็นเพราะว่าพี่มดเตรียมความพร้อมไงคะแล้วพี่มดก็ได้โอกาสแล้วพี่มดก็ถือว่าโชคดี วันหนึ่งสำโรงนะคะต้องการคัดเลือกแสกที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายอันนี้อยากจะเล่านะคะที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายพี่มดก็ไม่ได้อยู่ในคิวหรอกเพราะว่าเป็นเด็กนะคะรุ่นพี่ก็มีมากมายแต่น้องๆรู้ไหมว่าใครๆก็พูดว่าพี่มดโชคดีแต่มันเกิดจากอะไรคะเวลาได้รับมอบหมายให้เป็นกรรมการหรือเป็นประธานพี่มดทำเกินหน้าที่ คือทำแบบมันเป็นเรื่องอะไรเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมอะเราไม่รู้ตัวเลยตอนนั้นแต่เราทำทุกอย่างอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะได้รับมอบหมายอะไรทุกชิ้นงานล้วนปราณีต แล้ววันหนึ่งคุณชุลักษ์ก็บอกว่าให้มดแดงอ่ะให้พี่มดเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายซึ่งอายุน้อยที่สุดตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของสำนักงาน ไม่มีใครเชื่อว่าพี่มดเป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายนึกว่าพี่มดเป็นเลขาเดินตามเฮียชูลักษณ์ นะคะแล้วก็มีพี่ๆหลายคนน้อยอกน้อยใจว่าทำไมไม่เป็นเขา นะคะพี่มดก็อยากจะบอกแค่ว่าเวลาที่เราจะโชคดีมันเกิดจากเราเตรียมตัวความพร้อมแล้วเราก็มาเจอโอกาส เหมือนคนที่ขายรายใหญ่ได้เขาได้ดูแลเขาได้ทุ่มเทเขาได้ลงทุนเขามีความพร้อมแล้วพอมันเจอโอกาสมันมาเจอกันมันกลายเป็นความโชคดี ถ้าเราอยากโชคดี เราก็วิ่งหาโอกาส รอโอกาส ในขณะที่เรารอโอกาส หรือกำลังวิ่งหาโอกาส เราเตรียมความพร้อมด้วย อย่างฟังวิชาการวันนี้ค่ะ พี่มดนั่งแล้วมหัศจรรย์นะ พี่ฝันเป็นสาวอยู่ลำพูน บ้านมุงแฝดนะคะ พี่แม็ก โอ้โห ใส่เสื้อแบบแขนข้างในล้นออกมา อยู่อำเภอปัว คือเขาเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาเตรียมความพร้อมทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ทำเต็มร้อยในทุกๆชิ้นงาน เราทำเต็มร้อยทุกอย่างอย่าง เราจะได้โชคดีนะคะ ตรงนี้